โรงเรียนวัดธรรมนาวา สร้างปัญญาพัฒนาการศึกษา
โรงเรียนวัดธรรมนาวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขตสอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดยนายภัคทวีจรีรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุธัญญาเรืองกิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน จำนวนครูทั้งโรงเรียนนับรวมผู้บริหารแล้ว ยี่สิบเก้า คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน การขับเคลื่อน school goal สู่ความสำเร็จ โรงเรียนดำเนินการแบบมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน โดยร่วมกันกำหนดเป้าหมาย โดยใช้กระบวนการ การประเมินผลเชิงพัฒนา หรือ ดี อี ได้ร่วมกันกำหนด school goal ว่า โรงเรียนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การหนุนเสริมของผู้ปกครอง ชุมชน ได้มีการกำหนดกลุ่มเป้าหมายการขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จ ดังนี้ ด้านนักเรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน การจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีความมุ่งหวังว่านักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ร้อยละสาม ตัวชี้วัดที่สอง นักเรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดแก้ปัญหา ทักษะการคิดสร้างสรรค์และทักษะอาชีพ ซึ่งในปีการศึกษาที่แล้ว โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งนวัตกรรม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนตั้งเป้าหมายในการพัฒนาโคกหนองนาโมเดลเป็นแกนหลัก และยังคงขับเคลื่อนกิจกรรม หนึ่งชั้นเรียน หนึ่งนวัตกรรมต่อไป ตัวชี้วัดที่ สาม นักเรียนอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขคล่อง มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน คุณครูมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน เน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ครูผู้สอนจัดทำช่อง YouTube ของตัวเอง เพื่อจัดทำคลิปการสอนให้กับนักเรียนในชั้นเรียน เพื่อให้ได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองผ่านไลน์กลุ่มห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ นักเรียนมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำ
What do you want to be?
วัน ครูพยายามฝึกฝน นักเรียนผ่าน
I want to be a chef.
ระบบออนไลน์ ให้นักเรียน
Why do you want to be a chef?
นำทักษะภาษาอังกฤษไปใช้ใน ชีวิตประจำวัน
Because I like cooking.
ตัวชี้วัดที่ ห้า นักเรียนเรียนรู้ตามความสนใจและความถนัดของตนเอง ภายใต้การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คุณครูเปลี่ยนการเรียนการสอนให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่บ้าน เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่และผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลืองานบ้าน การช่วยพ่อแม่ทำกิจกรรมกับที่บ้าน เช่น การขายของ การเพ้นเสื้อ การขายของออนไลน์ เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นการฝึกทักษะอาชีพ ด้านที่สอง ด้านครู ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แม้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครูต้องเปลี่ยนการสอนเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แต่ยังคงเน้นให้เด็กๆได้ฝึกปฏิบัติอยู่ที่บ้าน เพื่อให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่สอง ครูพัฒนาตนเองตามสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ครูต้องมีการปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน จากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน เป็นการสอนแบบออนไลน์ ครูต้องมีการพัฒนาตนเอง ต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการสอนออนไลน์ผ่านซูม ผ่าน Meet การจัดทำคลิปการสอน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ ในขณะเดียวกัน คุณครูก็มีการอบรม การประชุม ผ่านระบบออนไลน์เช่นกัน ถือว่าเป็นวิถีใหม่ในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันเลยทีเดียว ตัวชี้วัดที่สาม ครูทำ พี แอล ซี จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ คุณครูร่วมกันทำ พี แอล ซี กันอย่างสม่ำเสมอ โดยโรงเรียนวัดธรรมนาวา มีสัญญาใจว่าเราจะทำ พี แอล ซี กันทุกเย็นวันจันทร์ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ มีการปรับเปลี่ยนเป็น พี แอล ซี แบบออนไลน์ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ความรู้ และปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน เพื่อที่เราจะก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ตัวชี้วัดที่ สี่ ครูนำผลการสอนไปปรับปรุงและสอนซ่อมเสริม จากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียน มีการประเมินผล มีการจัดทำคะแนนในระบบ คิว อินโฟ เพื่อนำผลที่ได้ไปใช้ในการปรับปรุง โดยให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดของนักเรียน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น มีการจัดการสอนซ่อมเสริมการอ่านออกเขียนได้ คณิตคิดเร็ว ภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวชี้วัดที่ ห้า ครูมีการวัดประเมินผลอย่างหลากหลาย และผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินผล โดยเฉพาะในช่วงภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมา โรงเรียนจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ คุณครูมีการประสานกับผู้ปกครองเพื่อให้ร่วมประเมินผลนักเรียน โดยเฉพาะในชั้นอนุบาล ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้และการฝึกทักษะต่างๆ นอกจากนี้ คุณครูมีการประเมินผลที่หลากหลาย เช่น การจัดทำแบบทดสอบในรูปแบบออนไลน์โดยใช้ Google Form การประเมินผลผ่านชิ้นงานของนักเรียน และการประเมินผ่านคลิปวิดีโอที่ผู้ปกครองส่งมาให้ ด้านที่ สาม ผู้อำนวยการและโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่ชัดเจน แบ่งการบริหารจัดการเป็น สี่ ฝ่าย ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานงบประมาณ จัดคุณครูตามความรู้ความสามารถและความเหมาะสม เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ และมีคู่มือในการบริหารงานฝ่ายต่างๆ เพื่อให้โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนไปได้ แม้ต้องพบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการอบรมออนไลน์ การอบรมที่ต้องส่งคุณครูเข้าร่วม เพื่อที่จะได้พัฒนาตนเอง และนำความรู้ต่างๆที่ได้รับ มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สาม การนิเทศการสอนอย่างเป็นระบบ เมื่อโรงเรียนมีการเปิดเรียนออนไซต์ ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้างานฝ่ายวิชาการ รวมถึงหัวหน้าสายชั้น จะเข้าทำการนิเทศชั้นเรียน นิเทศการสอน เป็นการนิเทศแบบกัลยาณมิตร เป็นการแนะนำ การให้กำลังใจ หรือแม้แต่ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ การสอนแบบ on demand และการสอนแบบ on hand ก็จะมีการเข้านิเทศ การให้คำปรึกษาแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ตัวชี้วัดที่ สี่ ผู้บริหารให้การหนุนเสริม ให้การสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ รวมถึงมีการจัดประกวดการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การประกวดการจัดทำคลิปการสอน เพื่อให้คุณครูมีกำลังใจในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ ห้า สถานศึกษาปลอดภัย ในช่วงของการปิดเทอม หรือในช่วงที่เราจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุง เตรียมความพร้อมในเรื่องของอาคารสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาคารเรียน ห้องเรียน ห้องน้ำ โรงอาหาร ที่พักผ่อนหย่อนใจของนักเรียน มีการบำรุงซ่อมแซม ปรับปรุง ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมถึงการร่วมกันรักษาความสะอาด สำหรับในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ โรงเรียนได้ทำการประเมินไทยสต็อปโควิด เป็นสถานประกอบการ สถานศึกษาสะอาด ปลอดภัย มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า โรงเรียนมีการตรวจ เอ ที เค แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมีการเปิดเรียนทุกครั้ง ตามแผนมาตรการการเผชิญเหตุปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัย ด้านที่ สี่ ชุมชนและผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียน โรงเรียนจะมีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน และผู้ปกครองเครือข่าย ทั้งในรูปแบบเชิญผู้ปกครองมาที่โรงเรียน ตามมาตรการการป้องกันโควิด รอบละไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และมีการจัดไลฟ์สดทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองที่ไม่สามารถเข้าร่วมประชุม ได้รับทราบข้อมูล พร้อมทั้งจัดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ก่อนเปิดภาคเรียน หรือมีข้อที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สอง ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนวัดธรรมนาวา ใช้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ดังนี้ เทศบาลตำบลเชียงรากน้อย เทศบาลตำบลพระอินทราชา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการประสานความร่วมมือจากเทศบาล ในการส่งบุคลากรมาสอนในเรื่องของการช่วยเหลือคนจมน้ำ การเผชิญเหตุไฟไหม้ วิธีการตรวจ เอ ที เค การป้องกันตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการเรียนรู้ในศูนย์เกษตรพอเพียง เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ สาม โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชน ชุมชนส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนวัดธรรมนาวาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าโรงเรียนจะจัดกิจกรรมใดๆ ผู้ปกครองและชุมชนก็ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ตัวชี้วัดที่ สี่ ผู้ปกครองให้การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดหาอุปกรณ์การเรียน เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่ไม่มีความพร้อมในเรื่องของสื่อและอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเดินทางมารับใบงานกับคุณครู และมาสอบถามคุณครูอย่างสม่ำเสมอ ผู้ปกครองนำนักเรียนไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดด้วยตนเอง รวมถึงการให้ความร่วมมือ ความยินยอมในการตรวจ เอ ที เค ที่โรงเรียนตามกำหนดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แผนการดำเนินงานของโรงเรียนในการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เนื่องจากทางโรงเรียนประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างยากลำบากและเป็นไปอย่างช้าๆ ตามความเหมาะสม และมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ภายใต้การประสานงานระหว่างผู้บริหาร คุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนจะทำการสอบถามความคิดเห็นก่อนจะดำเนินกิจกรรม ในส่วนของโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนนั้น โรงเรียนวัดธรรมนาวายังคงขับเคลื่อนกิจกรรม หนึ่งชั้นเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ แม้ว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนแบบปกติได้ ซึ่งโรงเรียนวัดธรรมนาวา มีการจัดการเรียนการสอนแบบสลับวันมาเรียน เป็นกลุ่ม เอ กลุ่ม บี ได้มีการขับเคลื่อนทางออนไลน์ ซึ่งในภาคเรียนนี้ มีการจัดห้องเรียนแกนนำสองชั้นเรียน คือชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยโรงเรียนจะผสมผสานโยงไปที่โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำไปสู่โคกหนองนาโมเดลที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษาหน้า โรงเรียนพยายามบูรณาการกิจกรรมที่เราสามารถขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันได้ โดยยึดโคกหนองนาโมเดลเป็นหลัก นำกิจกรรม แฟบสตูดิโอ และ Black Box มาบูรณาการ และได้ดำเนินการจัดทำชุดการเรียนรู้ ชื่อชุด การเรียนรู้สวนผักหรรษา นานาประโยชน์ เพื่อใช้กับห้องเรียนแกนนำทั้งสองชั้นเรียน ในสถานการณ์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่นักเรียนในสถานการณ์ภาวะที่ยากลำบากนั้น โรงเรียนพยายามปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ในขณะที่นักเรียนสามารถมาเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนได้นั้น คุณครูพยายามจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์เหมือนกับการเปิดเรียนปกติ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ไม่ใช่เพียงแต่โรงเรียนวัดธรรมนาวาเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ซึ่งเป็นกันในทุกโรงเรียน ในส่วนของโรงเรียนวัดธรรมนาวานั้น ถึงแม้การจัดการเรียนการสอนจะเป็นไปอย่างช้าๆ และยากลำบาก อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้สักเท่าไหร่นัก แต่พวกเรา ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีความมุ่งหวัง มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนไปสู่ school goal เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ให้มีประสิทธิภาพให้มากที่สุด
วัฒนธรรมไทย ให้สืบไปถึงลูกหลานถิ่นของเรา ศึกษาดีรู้หน้าที่มีคุณธรรม นำวิชาพาความรู้เรื่องลือไกล